สวัสดีครับ อ่ะ มาพูดถึงนะครับในส่วนของหัวแร้งนะครับ ที่ผมขายอยู่นะครับ เป็นฮาโกะแท้นะครับ อ่า เนี่ยคือไส้ในนะครับ ไส้ในของเขานะครับ ไส้ในของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแกะออกมาให้ดูนะครับ นี่คือไส้ในนะครับ
ซิมใหม่เฟซไลน์ก็หาย
อ่ะ อันนี้คือตัวปลอกนะครับ จะมีตัวปลอกเหล็กอยู่ข้างในนะครับ ตัวปลอกเหล็กจะติดอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะฮะ ที่ไม่ได้เอาออกมา เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ มันจะถอดปลายเหล็กตัวนี้ออกไม่ได้นะครับ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งปลอกนะครับ อ่ะ เวลาผมขายนะครับ ผมก็จะขายอย่างนี้นะ ขายทั้งตัวปลอกแท้นะครับ แล้วก็หัว หัวแท้นะครับ จะเป็นหัวปลายแหลมนะครับ อ่ะ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมฉีกมาให้ดูนะ อ่ะ นี่คือหัวแท้นะครับ หัวแท้จะเป็นปลายแหลมๆอย่างเงี้ยฮะ นะ ปลายแหลมๆอย่างนี้นะครับ เอาไว้ทำตูดชาร์จนะครับ ทำตูดชาร์จ หรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ มันมีความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ย อย่างนี้ครับ ปลายจะแหลมอย่างนี้ ใช้ไปนานๆจะแหลมอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็ เนี่ย เวลาเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นปลอกนะครับ ก็จะมีปลอกตัวหนึ่งมานะ นะ ปลอกตัวนี้มานะครับ ปลอกตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะฮะ เพื่อ อ่ะ ใส่ตัวปลายลงไปอย่างนี้ ใส่ตัวปลายลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย จากนั้นก็ใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ จะมีน็อตขันอยู่นะฮะ เนี่ย อย่างนี้นะครับ ปลอกนี้นะครับ อันนี้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง นะ คอน็อตนะครับ น็อต น็อตขันนะครับ อ่ะ เวลาใส่นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะ ใส่ปลอกตัวนี้เข้าไปก่อน อ่ะ เอาปลายลงไปนะครับ ปลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้านะฮะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ฮะ ขันน็อตเข้าไปนะครับ เนี่ย ก็จะได้ปลายแหลมนะครับ ในการทำงานนะครับ ปลายแหลมนี้เลยนะครับ อ่ะ จะเป็นปลายแท้ แล้วก็ปลอกแท้ของทางฮาโกะเขาเลยนะครับ ไม่ใช่เทียมนะครับ เป็นปลายแท้ ปลอกแท้นะครับ จะใช้งานได้นานนะครับ หกเจ็ด เดือนนะครับ ถ้าท่านใช้งานตามวิธี นะครับ ก็จะอยู่ได้นาน ไม่ ไม่ ไม่เสียนะครับ อ่ะ ในการทำงานนะครับ ในการทำงานของหัวแร้งนะครับ เวลาท่านกดนะครับ อ่ะ อย่างไลท์ ไอ ซี อย่างเงี้ย ไลท์ขานะครับ ท่านจะก้มกดตัวนี้ตลอด พอกดปุ๊บเนี่ย ปลายมันแดงนะครับ อย่ากดให้มันแดงนะครับ ให้มันความร้อนระดับหนึ่งพอประมาณ แล้วปล่อยนะครับ ปล่อยแล้ว อ่า ทำการจี้ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้ามันร้อนเป็นปลายแดงนะครับ ปลายจะเป็นสีแดงเลยนะครับ ถ้าปลายเป็นสีแดง ตัวปลายนะครับ ตัวปลายมันจะเสียนะครับ มันจะมันจะโค้งนะครับ เหล็กมันหลอมเหลวนะครับ มันจะเป็นปลายไปเป็นสีแดงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการใช้งานนะครับ ถ้าเรากดแล้วความร้อนระดับหนึ่งนะครับ ให้เราปล่อยนะครับ เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ร้อนอย่างมากเลยนะครับ หัวแร้งตัวนี้นะ ผมใช้ในการทำตูดชาร์จนะครับ เพราะว่ามันทำงานค่อนข้างไวนะครับ เนี่ย มันจะร้อนนะครับ ร้อนมากเลยล่ะนะครับ ในการวาง ไอ ซี ในการวางตัว C ตัว L เนี่ย ผมใช้ตัวนี้วางเลยนะครับ จะร้อนมากนะ นะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคำแนะนำนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ